มาแล้วมาแล้ว
ไอ้คนใหญ่จริงเลยเนี่ย
คงไปหาเจ้าบ่าวนะเนี่ยนะ
ไม่งานบวช
ไม่ใช่หรอก ดูที่แม่ชักเดินนำหน้าเห็นไหม
แม่ซื้อ
โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ไม่ต้องถึงแล้วชูอีไม่เห็นเจ้านายเจ้าออกมาเลยล่ะชูอีเอ้ย
ไปเรียกเขามาเตะเกี้ยวก่อนแน่
อ๋อน่ะสิไปเรียกมาเตะเกี้ยวก่อนไป
ไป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 
โอ้
รออะไรล่ะแม่น้อง
อ้าวก็รอให้เขามาเตะเกี้ยวไงล่ะ
เกลียดขี้หน้าจริงๆเราช่วยเขายังจะให้เรารออีกเหรอเนี่ย เฮ้ย
มา
ถึงที่เข้าไปเลยแล้ว
จะทำอะไรเนี่ยทำไม่อย่างนี้ไม่ได้
ก็ไม่ต้องคอยเขาออกมารับหรอกเขาเข้าไปเองก็ได้อะ
ไม่ได้นี่มันเป็นธรรมเนียมนะคะไม่ได้
ธรรมเนียมไม่ได้นะ
อยู่หน้าอะไรก็ได้นะจะคอยก็ตรงนี้แล้วเมื่อไหร่จะออกมาสักทีแล้ว
บอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้คุณหนูไปนั่งรอที่เกี้ยวดีกว่าไปนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปแล้ว
เออมันจะเป็นเพื่อนข้าคาราเต้ก็เหมือนกันจะไปเตะแทนข้าทีไป
เอา
นี่ฟังเตอะ
นั่นไงออกมาแล้วนั่นน่ะ
เขาอยู่อยู่ตรงนี้
เจ้าบ้าล่ะ
นี่คุณหนูเข้าไปในเกี้ยวก่อนสิ
นี่ไปรีบทำพิธีกันเร็วๆก็เถอะนะเจ้าเจ้าไอ้อิงเป็นผู้หญิงไปได้
เอ้ยเข้าไปนะ
เตะ
โอ้โหจะมาคึกคัก
เตะเตะ
เตะเจ้าสาวเหรอ
อย่าให้โดนเจ้าสาวนะ
ระวังพลาดนะ
เตะชาร์จ
หัว
สิ
เอาเลย
ไม่ต่อยมวย
เท้าขวาต้องเตะแน่ๆแบบนี้เขาคงถนัดขวา
ตั้งการแล้วเจ้าสาวยื่นหน้ามาหน่อย
เตะยอดเกี้ยวแล้ว
อดทนไว้อดทนไว้อดทนไว้
เฮ้ย เรียบร้อยเรียบร้อย
ตายแล้ว
ต่อได้แล้ว
อันนี้ จริง
ความรักรุนแรงก็ผ่าน
นี่ นี่
ใช่
นี่ ยืนไหวหรือเปล่าไปทำพิธีต่อไหวหรือเปล่านะเฮีย
ไปก็ไปสิ
愿同属你与我拥有并没不可，只对这天空都广阔。如汉子一个，红尘浮沉问对错，凭谁来维护？